โอเค ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับกับ 11 โมงเช้านะครับกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะครับที่จะมาคอยแนะนำหุ้นทางเทคนิคนะครับและภาพรวม ถึงข่าวสารต่างๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจในการลงทุนของท่านผู้ชมท่านสมาชิกนะครับ ก็สามารถส่งคำถามหุ้นรายตัวเข้ามาได้นะครับที่เพจของFacebook ไอร่านะครับ แล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือ Money Station ส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับก็จะพยายามให้รีบส่งหน่อยนึงจะได้รีบตอบให้นะครับเพราะว่าพอไปช่วงท้ายๆแล้วจะเข้ามาเยอะมากก็อาจจะตอบให้ ได้ไม่ทั่วถึงนะครับ สำหรับภาพรวมตลาดปัจจัยภายนอกอะไรก็ไม่ค่อยมีผลอะไรกับของเราแล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย <coughs> เริ่ม มีแรงซื้อกลับเข้ามาในลักษณะ cover short นะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับในเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่ปิดงบไปเมื่อวันก่อนนะครับที่ฝรั่งขายหนัก 4,000 ล้านนะครับซึ่งเป็นการปรับพอร์ตประจำไตรมาสเขานะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็แทบจะไม่ได้ซื้อแทบจะไม่ได้ขายเลยนะครับย่อมาแค่100 เดียวนะครับถือว่าน้อยมาก <coughs> แล้วก็ ปัจจัยในช่วงนี้น่าจะเป็นในเรื่องของ ผลประกอบการในไตรมาส 2มากกว่านะครับว่า จะออกมาเป็นลักษณะไหนซึ่ง ราคาหุ้นเนี่ยมันลงไปรอเรียบร้อยแล้ว นะครับราคาหุ้นเนี่ยมันลงไป ในระดับหนึ่ง short term เนี่ยมันเริ่ม โอเค มันจะเป็นขาลงเต็มตัวเลยนะครับแต่เป็นลักษณะ sideway down ลงแล้วก็เด้งลงแล้วก็เด้งแล้วก็ ในแง่ของ ความเปราะบางของตลาดในช่วงนี้เนี่ย ก็เริ่มต้องสะสมกำลังกันใหม่หลังจากเจอแท่ง 20 จุดวันก่อนไป เมื่อวานก็สามารถทำ doji ได้นะครับวันนี้ก็ทำเป็น doji อีกวันหนึ่งนะครับก็ถือว่า แรงขายเริ่มเบาลง นะครับแล้วก็ เห็นได้ว่าเราก็อยู่ในเทรนมันอยู่ตรงนี้นะครับประมาณ 1,232 ประมาณนี้นะครับ232แล้วก็แนวต้านสำคัญที่จะ ต้องลุ้นกันก็คือ1256นะครับก็คือ moving average นะครับ10 วัน นะครับ exponential 10 วัน <coughs> อยู่ที่ 1256 ก็จะแกว่งอยู่ในกรอบนี้ นะครับแล้วถ้าเมื่อไหร่ผ่าน256ได้อาจจะ rebound แรงหน่อยนึงก็จะไปหาเส้น25วันที่บริเวณ1280ประมาณนั้นนะครับ ก็ ต้องเล่นเป็น step step นี้ไป นะครับส่วน RSI เริ่มมี bullish divergence ขึ้นมาในระดับหนึ่งก็พร้อมจะมี rebound แรงๆได้ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับวันจันทร์ผมพักร้อนนะครับแล้วโดยปกติสถิติแล้วพักร้อนที่ไรหุ้นขึ้นแรงทุกที นะครับ ก็ภาพรวมก็โอเค ก็น่าจะ อย่างเมื่อวานเนี่ยตัว IRPC ก็กลับมาบวกแบบ รุนแรงมากนะครับก็ ผลจะลงมาเยอะนะครับแล้วก็ผลประกอบการ มันก็ถ้าออกมาไม่ดีมันก็ขึ้นอ่ะมันรับรู้ price in ไปเรียบร้อยนะครับหลายๆตัวเนี่ยก็เริ่มจะกลับตัวอย่างไทยออยล์ ก็เริ่มฟอร์มตัวจะเป็น reversal pattern แล้วเหมือนกันทะลุ34ได้ก็วิ่งเลยเหมือนกัน นะครับก็ภาพรวมก็จะเป็น ลักษณะนี้แล้วมาดู Most Active วันนี้เป็นยังไง ระหว่างรอแป๊บนึงนะครับ ครับสวัสดีครับคุณสาครครับ ตอนนี้ในเพจไอล่าเราคำถามยังน้อยอยู่นะครับใครจะส่งก็รีบส่งนะครับ เนี่ย ภาพรวม ก็คงรับรู้กันไปนะครับสำหรับสผ.ก็คงขาดทุนในก็ต้องน้ำมันกัน ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็เป็นลักษณะ selective sell แล้วนะครับไม่ได้ กระจายวันนี้ตัวที่น่าสนใจมากที่สุดตัวหนึ่งก็คือตัวเอเชียนนะครับแต่ดูเผื่อมีคำถามมานะครับคุณโน้ตถามแบม นะครับเราตอบคำถามกันเลยดีกว่านะครับ แบมถามมาหลายคนเลยนะอ้าวเตรียมตัว rebound ผ่าน10วันขึ้นมาได้แล้วนะครับ ซื้อได้แล้วนะครับ10วันผ่านแล้วก็ลบทิ้ง แล้วมาดู25วัน25วันก็อยู่20บาท70 21บาท30 21บาท28แล้วก็ปรับเป็น30นะครับ ก็ ก็ซื้อได้เล่นสั้นก็แล้วก็รอขายแถวประมาณ 21.30 บาท นะครับสำหรับแบมสวยงามนะครับ คุณแมงปอ เป็นนิคเนมแบบ นี่ อย่างกับโกเล้งมาเองเลยนะครับผีเสื้อกระดาวตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อินทัศ ว้าย ลงแล้วลงอีกตัวทรูเหมือนกันนะครับทรูก็หลุด เป็นสัญญาณขายนะครับ ลงได้อีกเยอะเลยทรูเหมือนกันแถมไป ทรงเดียวกันเลยเป็นอะไรกันเนี่ยเอาวันนี้ทรู rebound นิดนึงแต่ก็ ไม่ค่อยดีนะครับ มาทางมันนี่สเตชันนะครับน้องเมย์นะครับ IVL เมื่อกี้แบงพูดไปแล้วนะครับว่าซื้อได้เลยนะครับ IVL ทำไมยังไม่หยุดลงยังไม่มีสัญญาณให้ซื้อนะครับ แต่ไม่ขายไหมก็ไม่ขายแล้วแหละ oversold แต่ยังไม่มีสัญญาณให้ซื้อนะครับ คุณอ๋อยเหรอครับ สวัสดีครับ คุณประวิทย์ TTW อ้าว Defensive Stock ก็ลงกับเขาด้วย มีสัญญาณขายด้วยนะ มีสัญญาณขายหนักเลยด้วย อาจจะกลับไปที่โลเดิมนะครับ 11.50 บาท โอ้โหนี่ดีก็ลงได้นะครับ ตัวต่อไป TVO คุณนิดนะครับ บิมแบมโอ้ตอบให้หมดแล้วกัน TVO ไม่สวยแล้วนะครับขึ้นมาแรงแล้วมาเจอ แท่งแดงใหญ่2แท่งนะครับ แดงใหญ่2แท่งจบรอบเลยนะครับ เบม ก็ท่าทางล่อแร่ล่อแร่เป็นอะไรกันเนี่ยกลุ่ม สาธารณูปโภค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ กลุ่มสาธารณูปโภค ถ้าหลุดตรงนี้ไปลงไปเล่นโลเดิมมันเล่นแบบ TW เลยนะครับ ต้องระวัง แปลกใจนะหุ้นดีๆพวกนี้ มีสัญญาณขายเฉยเลย ครับสวัสดีครับคุณบัญญลิศ ครับถ้าขอโทษถ้าอ่านอะไรผิดนะครับ ERW นะครับERW เอราวัณ ไม่เล่นเลยเปิดประเทศ ก็ ถ้ายืน3.10 บาทไม่ได้ต้องขายนะครับแต่น่าจะยืนได้เรายืนมานานแล้วเป็นเดือนเลย แต่ถ้าหลุดก็ต้องยอมนะครับ CRC เหมือนกันเลยยัง ยืนไม่ได้ สรุปแล้วราคาหุ้นก็เฉลยนะครับว่า เปิดประเทศ รับเฉพาะนักท่องเที่ยวเฉพาะ กิจเนี่ยไม่ได้ช่วยเลยนะครับเพราะว่ามันน้อยเกินไปจำนวน เพราะดูจากราคาหุ้นค่ะเซ็นทรัลรีเทลดูราคาหุ้นโรงแรมแล้ว ไม่ได้ตอบสนองเลยนะครับ คุณ อ่านไม่ออก JUNG short ปตท. ตอนนี้ short ผมว่าเบาๆไว้ก่อนดีกว่าไหม นะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยให้ดูรูปเนี่ยมันสู้แล้วนะสำหรับ short term โอเคระยะยาวและไกลระยะกลางเนี่ยเรามองหลุด 1,200 แน่นอนแต่ว่า ตรงนี้มันดูมันอยากสู้นะครับ PTT ปตท.เอง RSI มันเริ่มเป็น bullish divergence นะครับเนี่ยมันยกสูงขึ้นแล้วก็ราคายกต่ำลงเดี๋ยวอยู่ๆมันก็มาแบบเดียวกับ IRPC หรอกเจอไปหนาวเลยวันเดียว 10% นะครับโอกาสคือก็จะบอกว่าลงมาเยอะแล้วโอกาสลงต่อเนี่ยมันก็มีแต่มันก็ไม่เยอะแต่อาจจะเซอร์ไพรส์ บึกกลับขึ้นไปนะครับตรงนี้เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับ พอท GC GC ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่า เมื่อวานตัวที่ขึ้นไปเนี่ย <coughs> เนี่ย RSI เป็น buy signal แล้วด้วย ระวังช็อตแล้วมือดำนะ ไฟมันดูด มันจะขึ้นแล้วเนี่ย ตาแรกนู่นเลยนะครับ 42.50 แล้วเรามาดูในรายละเอียดนะครับแต่ในเบื้องต้นเรายังก็คือว่าเมื่อวานปูนใหญ่ขึ้น แรง IRPC ขึ้นแรงเพราะนั้น พวกปิโต ปลายน้ำปตท GC เนี่ย ปลายน้ำ มันจะวิ่งทางเดียวกันนะครับ เดี๋ยวขอมาดูทางเพจไอล่าหน่อยนิดนึง นะครับ คุณอันเหรอ คุณอันปอสอได้ตอบให้แล้วนะครับว่ามันมี bullish divergence นะครับ คุณโกบีโอ ALT นะครับ กำไรนะนี่ <coughs> ALT สวยนะน่าจะค่อยๆทดขึ้นนะครับแนวต้านใหญ่เขาอยู่ประมาณ ตั้งแต่3.50 บาท ขึ้นไป3.40 บาทไปปลายก็ทยอยขายได้แล้วนะครับ NER Y NER ตัวนี้โอเค มันกำลังจะ rebound short term แต่ว่า rebound ให้ขายนะครับแนวต้านเขาอยู่โอ้อยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่นี้ทยอยขายเถอะอยู่ ใกล้ๆ3.20 บาทประมาณนั้นนะครับขายไปเถอะเพราะว่ามันหลุดเทรนลงมาแล้ว นะครับก็ STGT ก็คงเล่นงบอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ ข่าวก่อนๆวันก่อนๆแล้วนะครับว่ามันงบมันสวยแน่นอนอยู่แล้วครับสูงมือยาง นะครับผมกลับไป ข้างบนใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ งบสวยงามมากนะครับAAV ตัวนี้ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับญี่ปุ่นนะบางคนเมื่อวานถามมาAAV เอเชียที่ญี่ปุ่นมันดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนี่นิวโลต่างหาก ยังเหนื่อยใจอยู่นะครับเพราะว่าหลุดก้อนนี้ลงมามันจะเป็นสัญญาณขาย ที่หนักอยู่นะครับ คุณวันนะครับ SVI กลุ่มนี้ก็ยังโอเค ก็ไปดูสวยนะครับแต่ว่ามันติดไฮเดิมตรงนี้ 4.22 บาท ถ้าผ่านได้ก็โอเคล้มล้างอาถรรพ์แท่ง จากปักวิญญาณแท่งนี้ได้นะครับ เดลต้า <laughs> ไม่มี target แล้ว ไม่มี target แล้วแหละเดลต้าเพียงแต่ว่า ก็ run ไปนะครับแล้วก็คุมจุด stop loss นิดนึงนะครับ เพราะหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยไม่เหมาะสำหรับถือยาวนะครับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็คือช่วงไหนเนี่ยโชคดีจับ เขาเรียกอะไรดีไม่ได้จับตลาดอะจับผลิตภัณฑ์ที่มันโด่งดังขึ้นมาปุ๊บเนี่ยราคาหุ้นก็วิ่งปุ๊บแต่ประเด็นก็คือผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยอายุมันสั้น นะพับมันก็ ซาไปละอย่างตอนนี้ iPhone ออกมา12ไม่ตื่นเต้นกันละเมื่อก่อนโอ้โหแห่กันไปคือมันวัฏจักรมันเร็วนะครับมันสั้นมากนะครับ เดี๋ยวก่อนนะเอาใหม่เดลต้า ก็เกาะไป แล้วก็ใช้เส้น10 วันนี่แหละเป็นหลัก ถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็ขาย สไตล์กระทิงอ้วนนะครับถ้าห่างกันเยอะๆ <coughs> ห่างกันเยอะๆสัก 10% ขึ้นไปก็อาจจะ take profit แล้วรอกลับมาซื้อตรงนี้ใหม่ก็ได้นะครับ แต่ให้ซื้อไหม แล้วแต่ติดแล้วก็ต้องมาถามนะครับ <laughs> ไปหาหุ้นตัวอื่นดีกว่า คุณปัทมาครับสวัสดีครับ นามสกุลยามากุชิอ่ะ วันนี้มัน คำถามไม่เยอะนะครับเป็นวันศุกร์ที่ คำถามน้อย มาดูตลาดต่อ กลับมาบวกแล้ว ใกล้บวกแล้ว ก็ลุ้นนะครับ1256แต่มันก็จะลดลงวันละ2จุดนะครับพอไปเป็นวันจันทร์มันก็1254นะครับ โอเค วันนี้ไม่มีคำถามและตอบครบถ้วน ถ้างั้นก็ เจอกันอีกทีวันพุธนะครับวันจันทร์ก็ขอให้หุ้นขึ้นตามสถิตินะครับโอเคแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ